เป้าหมายของปีนี้
Sunshine on my life. I just wanna see how beautiful you are.
คือฉันจะต้องร้องเพลงเพราะขึ้นค่ะ หลายคนคงไม่รู้ว่าเนี่ยคือพรสวรรค์ที่ติดตัวฉันมาตั้งแต่เด็กเลย แต่นางไม่ได้ไปต่อจ้ะไปไม่สุดคิดว่าตัวเองยังทำได้ไม่ดีโอเค
เพราะ พอ
ปีนี้มา challenge กันว่าเราจะไปทางนี้ดีไหมจะไปสุดที่ตรงไหนมาเริ่มจากการเรียนร้องเพลงก่อน
กัน อ่ะ
ไปเจออันนี้มาแกน่าสนใจมากคอร์ส Sing Better Every Day with ครูเอ๋ใครรู้จักครูเอ๋ Celebrity vocal coach จะรู้ว่าครูอยู่เบื้องหลังแล้วก็สอนศิลปินดาราดังๆมาหลายคนมาก และหนึ่งในนั้นก็คือศิลปินคนโปรดของฉันเองค่ะ พี่แม็กเจน นี่แหละพอเจอคอร์สเนี้ยก็คือต้องคว้าทันที
เราจะได้เรียนกับคลิปวิดีโอในกลุ่มปิดแอปฟ้า ซึ่งเป็นรูปแบบที่ฉันชอบมากสะดวกง่ายเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา แล้วก็บทเรียนสนุก เข้าใจง่ายทำตามได้จริง แถมมีหนังสือมาให้ด้วย
มีบทเรียนตั้งแต่เรื่อง mindset
ไปจนถึงเทคนิคการร้องต่างๆ
เนื้อหา
ครบมากคือปรึกษาทีมครูผู้เชี่ยวชาญได้ตลอดชีพ feedback เป็นรายบุคคลตามพัฒนาการได้แน่นอน
แล้ว รับ ติด
ฉันเรียนมาสักพักแล้วมีแต่คนชมว่าร้องเพลงเพราะขึ้น เพิ่มความมั่นใจในการร้องเพลงมาก ทีนี้จับไมค์เมื่อไหร่ก็ไม่กลัว แถมมีความสุขกับการร้องเพลงมากขึ้นจริง ๆ ค่ะ เป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วก็คุ้มค่ามาก ยิ่งบทเรียนเรื่องเทคนิคร้องเพราะนะ อันเนี้ยชอบสุด รู้สึกว่าได้เอามาปรับใช้ได้จริงแล้วดีมากๆเลยแกเป็นความรู้ใหม่ๆเลยอะแกสิ่งเนี้ยฉันแนะนำจริงๆ โดยเฉพาะใครที่มีความฝันด้านเนี้ยแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไง คอร์สนี้ตอบโจทย์เลย แถมราคาย่อมเยามากๆ คิดว่าเหมาะกับน้องๆงบน้อยด้วยนะ แล้วใครที่ไม่มั่นใจเรื่องเสียงร้องตัวเอง ก็ลองมาเรียนได้ มาสร้างความมั่นใจไปด้วยกันค่ะ เริ่ม
เคยมีใครมาแทนที่เธอในใจฉัน ภาพจำยังชัดเจน